เปิดปัจจัยที่ทำให้ฤดูหนาวของปีนี้แรงขึ้นและยาวนานต่อเนื่องและจับตาแนวโน้มสภาพอากาศตั้งแต่วันนี้ถึง 16 มกราคม รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามข้อมูลทั้งหมดจากคลิปได้เลยครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านกลับมาพบกับเช็คก่อนร้อนฝน อยู่กับผมแอดมินโมจิครับ ก่อนที่จะไปรับฟังข่าวสารในวันนี้ครับผมก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามช่องเช็คก่อนร้อนฝน แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางครับผมขอฝากพี่น้องติดตามแฟนเพจ Facebook ใหม่ของเราด้วยนะครับชื่อว่าบอกเล่าข่าวอากาศ V2 เนื่องจากเพจเดิมมีปัญหานะครับก็ต้องฝากพี่น้องเข้าไปติดตามกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมครับขอบพระคุณมาณที่นี้ครับ กลับมาอัปเดตแนวโน้มสภาพอากาศกันต่อครับพี่น้อง เมื่อวานนี้ทางบ้านของพี่น้องเป็นอย่างไรครับอากาศเย็นลมแรงมาถึงหรือยังครับ ซึ่งหลายพื้นที่นะครับโดยเฉพาะบริเวณภาคอีสานซึ่งเป็นด่านแรกนะครับที่มวลอากาศเย็นลงมาปกคลุมนะครับทำให้หลายพื้นที่นั้นมีอากาศเริ่มเย็นลง บวกกับมีลมกระโชกค่อนข้างแรงครับนี่คือสิ่งที่พี่น้องต้องระวังนะครับก็คือในเรื่องของลมกระโชกนั่นเองครับ พี่น้องหลายท่านก็น่าจะสงสัยนะครับว่าทำไมปีนี้ฤดูหนาวนั้นค่อนข้างผิดปกติครับ หนาวมาแบบทำถึงหนาวแบบสมศักดิ์ศรีของหน้าหนาวจริงๆครับพี่น้องเพราะว่าปีนี้ค่อนข้างหนาวยาวแล้วก็อากาศค่อนข้างเย็นอย่างต่อเนื่องนะครับ ปัจจัยสาเหตุก็มาจากสภาวะลานิญาครับ หากพี่น้องได้ติดตามกันมาก็จะพอทราบนะครับว่ามันมีการอัปเดตมาเรื่อยๆโดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนนี้นะครับ โมเดลอากาศแทบจะทุกค่ายนะครับณตอนนี้ได้อัปเดตสถานะของลานิญาในเดือนมกราคม 68 นี้ว่ามีการยกระดับของสภาวะลานิญาขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วลานิญานี้ส่งผลอย่างไรต่อสภาพอากาศครับ ก็คือจะส่งผลทำให้อุณหภูมิต่ำลงอากาศหนาวเย็นยาวครับพี่น้อง คาดว่าสภาวะนี้จะอยู่ค่อนข้างยาวครับและก็จะส่งผลต่อฤดูร้อนของปีนี้นะครับว่าจะมีฝนตกในช่วงฤดูร้อนนี้ค่อนข้างมากครับ และก็จะทำให้อากาศนั้นไม่ร้อนจนเกินไปนะครับ ซึ่งคาดว่าในช่วงเมษายนหน้าร้อนของปีนี้ อากาศจะแตกต่างจากช่วงปีที่แล้วนะครับ โดยปีนี้อาจจะไม่ร้อนมากครับพี่น้องแต่กลับกันครับในช่วงฤดูหนาวแบบนี้ก็จะหนาวเย็นแบบจับใจครับ อย่างที่เราได้สัมผัสในช่วงนี้ครับซึ่งก็ต้องบอกว่าลานิญานั้นเป็นอีกหนึ่งสาเหตุปัจจัยที่ทำให้หนาวมากหนาวผิดปกตินั่นเองครับพี่น้อง มาดูในส่วนของการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ ECMWF นะครับตั้งแต่วันนี้ลากยาวถึง 24 มกราคมครับ โดยในช่วงแรกครับวันนี้ลากยาวถึง 13 มกราคม ในช่วงวันเด็กนี้ก็ยังคงมีอากาศเย็นลงมาปกคลุมไทยนะครับพี่น้องที่พาลูกหลานออกเที่ยววันเด็กนะครับวันนี้ก็ยังคงต้องเตรียมเสื้อกันหนาวออกไปนะครับนอกจากนั้นก็จะมีลมค่อนข้างแรงครับพี่น้อง โดยทางภาคอีสานภาคเหนือครับอุณหภูมิจะปรับลดลงครับ 5-7 องศาเซลเซียสและก็จะได้สัมผัสอากาศหนาวถึงหนาวจัดบริเวณยอดภูยอดดอยนะครับย้ำอีกครั้งนะครับในช่วงนี้ลมจะค่อนข้างแรงครับอากาศก็ค่อนข้างแห้งก็ต้องระวังในเรื่องของฟืนไฟครับพี่น้อง ส่วนบริเวณภาคใต้นะครับจะเริ่มมีฝนกลับมาโดยเฉพาะในวันนี้นะครับ บริเวณตอนกลางถึงตอนล่างฝั่งตะวันออกนะครับมีโอกาสเจอฝนมากที่สุด และก็คลื่นลมก็จะค่อนข้างแรงครับพี่น้องชาวเรือชาวประมงก็ต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังครับโดยเฉพาะเรือเล็กก็ต้องงดออกจากฝั่งนะครับ สำหรับในช่วง 14 ถึง 24 มกราคมนะครับมวลอากาศเย็นที่แผ่ปกคลุมไทยนั้นก็จะอ่อนกำลังลงบ้างนะครับสลับกับกำลังแรงปกคลุมไทย เป็นช่วงๆจึงส่งผลทำให้มีอุณหภูมินั้นปรับสูงขึ้นเล็กน้อยในบางพื้นที่ในบางวันครับ แต่โดยภาพรวมเราก็จะได้สัมผัสกับอากาศหนาวเย็นอย่างต่อเนื่องอาจจะลากยาวถึงสิ้นเดือนมกราคมนี้ครับพี่น้องดังนั้นครับในช่วงเดือนมกราคมนี้ พี่น้องก็จะได้สัมผัสอากาศหนาวเย็นแบบต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือภาคอีสานตอนบนครับ ส่วนภาคใต้ก็จะมีฝนลดบ้างเบาบ้างครับแต่ในช่วง 15 เป็นต้นไปบริเวณภาคใต้มีโอกาสเจอฝนกลับมาชุกอีกครั้งโดยเฉพาะบริเวณฝั่งอ่าวไทยนะครับ ก็ต้องฝากพี่น้องชาวใต้ติดตามข้อมูลเพื่อเตรียมรับมือกันต่อไปครับทั้งหมดคือการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ ECMWF ครับ ต่อมามาดูการคาดหมายลักษณะอากาศได้ทั่วไปจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับตั้งแต่วันนี้ถึง 16 มกราคมครับ โดยในวันนี้ครับถึง 13 มกราคมครับบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังแรงจากประเทศจีนก็ได้แผ่ปกคลุมไทยตอนบน ภาคใต้ตอนบนและก็บริเวณทะเลจีนใต้ครับ ลักษณะเช่นนี้ครับส่งผลทำให้บริเวณดังกล่าวมีอุณหภูมิลดลงกับมีลมแรงโดยบริเวณภาคเหนือภาคอีสาน อุณหภูมิจะปรับลดลงอย่างมากครับ 5-7 องศาเซลเซียสส่วนบริเวณภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและก็ทางด้านภาคตะวันออกอุณหภูมิจะปรับลดลงครับ 4-6 องศาเซลเซียส สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ปกคลุมบริเวณอ่าวไทยภาคใต้และก็ทางด้านทะเลอันดามันก็จะมีกำลังแรงขึ้นครับ ทำให้บริเวณภาคใต้มีฝนกลับมาเพิ่มขึ้นในบางพื้นที่อาจจะมีฝนหนักในบางแห่งนะครับโดยเฉพาะบริเวณตอนล่างของภาค ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยแล้วก็ทางด้านทะเลอันดามันก็จะมีกำลังแรงครับ โดยอ่าวไทยครับทะเลก็จะมีคลื่นสูง 2-4 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 4 เมตรครับ ส่วนทางด้านทะเลอันดามันทะเลก็จะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรห่างจากฝั่งคลื่นจะสูง 2-3 เมตรครับและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 3 เมตรครับ สำหรับในช่วง 14-16 มกราคมนะครับบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังแรงที่ปกคลุมไทยก็จะมีกำลังอ่อนลงครับส่งผลทำให้บริเวณตอนบนของไทยนั้นมีอุณหภูมิปรับสูงขึ้นได้แล้วก็จะมีหมอกบางในช่วงเช้าครับโดยบริเวณภาคเหนือภาคอีสานรวมถึงบริเวณภาคกลางครับยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวได้ส่วนบริเวณภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบน รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีอากาศเย็นได้ในช่วงเช้าครับ โดยมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ปกคลุมบริเวณอ่าวไทยภาคใต้และก็ทางด้านทะเลอันดามันก็จะมีกำลังอ่อนลงนะครับ แต่ยังคงทำให้บริเวณภาคใต้ตอนล่างนั้นมีฝนตกหนักได้บางแห่งนะครับ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและก็ทางด้านทะเลอันดามันก็จะมีกำลังอ่อนลง โดยทางด้านอ่าวไทยทะเลก็จะมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า2เมตร ส่วนทางด้านทะเลอันดามันนะครับทะเลก็จะมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรห่างจากฝั่งคลื่นจะสูง 1-2 เมตรและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า2เมตรครับทั้งหมดก็คือข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับ ต่อมาดูแนวโน้มสภาพอากาศแล้วก็ปริมาณฝนในวันนี้ครับพี่น้อง 11 มกราคมครับโดยบริเวณพื้นที่ตอนบนของไทยนะครับในวันนี้ก็จะเจอกับอากาศค่อนข้างหนาวเย็นเลยนะครับและก็จะมีลมค่อนข้างแรง ส่วนบริเวณภาคใต้ครับวันนี้บริเวณพื้นที่ตอนบนของภาคก็มีอากาศเย็นได้และก็ตอนล่างๆครับ มีโอกาสเจอฝนชุกในหลายพื้นที่นะครับมาติดตามรายละเอียดตามภูมิภาคกันเลยครับ เดี๋ยวเริ่มจากทางภาคเหนือครับในวันนี้บริเวณภาคเหนือก็จะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีอุณหภูมิลดลงครับ 2-4 องศาเซลเซียสโดยอุณหภูมิต่ำสุดครับ 14-20 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 28-32 องศาเซลเซียส ส่วนบริเวณยอดดอยนะครับจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด 5-11 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางภาคอีสานครับในวันนี้บริเวณภาคอีสานก็จะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงอุณหภูมิเริ่มปรับลดลงครับ 3-5 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดในวันนี้ครับ 11-17 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 26-30 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดนะครับอุณหภูมิต่ำสุด 6-11 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางภาคกลางครับในวันนี้ครับบริเวณภาคกลางก็จะมีอากาศเย็นในช่วงเช้ากับมีลมแรงอุณหภูมิลดลงครับ 2-4 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดครับ 17-20 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 29-32 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ส่วนทางด้านกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับวันนี้ก็จะมีอากาศเย็นในช่วงเช้ากับมีลมแรง อุณหภูมิลดลงครับ 1-3 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดครับ 19-21 องศาเซลเซียสครับ ต่อมาทางด้านภาคตะวันออกครับในวันนี้บริเวณภาคตะวันออกก็จะมีอากาศเย็นในช่วงเช้ากับมีลมแรงอุณหภูมิลดลงครับ 2-4 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด 17-21 องศาเซลเซียสครับอุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรห่างจากฝั่งคลื่นจะสูงมากกว่า 2 เมตรครับ ลงไปทางภาคใต้ครับสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกในวันนี้นะครับบริเวณตอนบนของภาคก็จะมีอากาศเย็นในช่วงเช้ากับมีลมแรงครับ อุณหภูมิลดลง 1-2 องศาเซลเซียส ส่วนบริเวณตอนล่างของภาคครับมีฝนฟ้าคะนองได้อยู่ที่ประมาณ30-40% ของพื้นที่ส่วนมากก็มีลุ้นทางด้านจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและก็นราธิวาสครับ โดยอุณหภูมิต่ำสุด 19-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า 3 เมตรครับ และก็สุดท้ายทางภาคใต้ด้านตะวันตกครับในวันนี้ก็จะมีฝนได้เล็กน้อยบางพื้นที่ครับส่วนมากก็เน้นบริเวณตอนล่างของภาค อุณหภูมิสูงสุดในวันนี้ครับ 32-34 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองและห่างจากฝั่งคลื่นจะสูง 1-2 เมตรครับ หากเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลทุกวันทันทุกเหตุการณ์กับเช็คก่อนร้อนฝนนะครับ สวัสดีครับ